สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับเกม The Sims 4 ภาค Island Living นะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นภาคนางเงือกกันต่อดีกว่า episode ที่ 5 นะฮะ โอเคตอนนี้ก็ยังอยู่กับน้องป๊อปปี้นะแต่ส่วนน้องมณีนี่น่าจะเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะครับผมตอนนี้เธอท้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูพุงนั่นนะครับผม พร้อมคลอดเป็นที่เรียบร้อยเลยเนี่ยแต่ดูทรงสิ
Ersh.
ให้กำเนิดในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมไม่กี่นาทีเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะครับผม
Mm.
งั้นก็พาหล่อนไป นะมึงว่าจะพาไปนอนให้ดูพืชก่อน เก็บได้แล้วแค่บางอันสับปะรดอ่ะเก็บไปได้ ทำงานอะไรไม่ได้เลย งี้ต้องให้คุณน้องเป็นคนจัดการให้แล้วกันนะครับผมกำจัดวัชพืชให้ส่วนผลผลิตเขาไปเก็บทีหลังก็ได้ ให้คุณพี่เขาไปนอนพักก่อนไม่ไหวละ อ่ะในเมื่อเขานอนพักอยู่นะครับผมเราก็ไปดูปลาสักหน่อยดิ ได้ปลาหรือยังเนี่ย ในดงวัชพืชไม่ชอบการทำสวนทำไมล่ะออกจะดี ตั้งกับดักปลาใหม่แล้วกัน พร้อมยังพร้อมท้องยังอ๋อยังปวดฉี่
Oh, Steve Travoy.
<laughs> ปวดฉี่ก่อนโอเคโอเคโอเค คุณพี่ไม่ดีปวดฉี่ซะก่อนนะฮะ
<sighs>
ที่เห็นผิวอย่างงี้ไม่ใช่อะไรนะผิวแทนนะผม พอดีไปตักแดดมาก็จะเห็นแบบรอยยกทรงนะครับผม สดชื่นค่อยดูดีหน่อยละอยากไปคลอดลูกแล้วคลอดเลยได้ปะเนี่ยเฮ้ย แล้วยิ่งท้องอยู่ด้วยแล้วก็ต้องกินข้าวเยอะๆนะครับผม โอเคไปเก็บวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆแล้วก็ เอาวัตถุดิบมาใส่นี้จัดเตรียมคาวาใช้รากคาวา1อันโอเค อยากกินแล้วมันน่าจะอร่อยน่าดูเลยโอเค ทำอาหารก่อนเลยนะคะ
Oh.
ท้องแล้วต้องกินเยอะๆอย่ากินอะไรที่มันจัดจ้านมากเกินไปนะครับผมกินอะไรที่มันจืดๆมีสุขภาพดีนะครับผม ดีต่อลูกในร่างกายแล้วก็ในท้องของเรา <laughs> แปลกๆดีนะเอาละกินข้าวกันดีกว่านี่ก็เอาควาครับผม มันเป็นน้ำไว้ดื่มกันเหรอเนี่ย กินแล้วอร่อยแล้วดูทำปาก อร่อยจริงแหละ ให้รักแล้วทำไงให้ทำปากจื๋อ โอเค กินไปก็ดูไป อร่อยจัง ไหนดูงานสิ วันนี้ไม่มีงานมีแค่เฉพาะตอนเย็นนะครับผมแต่จะได้คลอดก่อนหรือเปล่าเนี่ยขอคลอดก่อนได้ไหม แต่คงต้องใช้เวลาสักพักเลยนะครับผม เราเป็นนางเงือกแล้วก็ ไปว่ายน้ำได้หน่อยดีกว่านะครับผม เราเป็นนางเงือกแล้วก็สามารถว่ายน้ำได้อยู่นะไม่ใช่ว่าว่ายไม่ได้นะครับผม นอนเลยครับผมอันนี้ผมไปเปลี่ยนเกล็ดมานะครับผมออกสีชมพูกับฟ้าฟ้าหน่อย ไปหล่อนนอนก่อนแล้วกันนะครับผม ดูดอกตรงนั้นสิโอ้โหปลาตรงนี้เป็นแอ่งเลยแฮะ น่าจับปลากินเหลือเกินอ่ะน้องป๊อปปี้ อย่าบอกนะว่าน้องกลายร่างแล้ว <laughs> แล้วน้องขุดตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย มันเป็นพื้นดินเหรอก็ไม่นะ น้องกลายร่างแล้วครับผม
Oh, you
ควบคุมตัวเองหน่อยแม่สาวน้อย
bala! <laughs>
น้องควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วน้องต้องทำไงเนี่ยน้องต้องทำลายข้าวของใช่ไหม อย่านะ อย่าทำอย่างนั้นงั้นก็ต้องปิด นี่ ล็อกห้องไว้เลยไม่ต้องออกไปไหนนะครับ ยังไงก็มีทางเดียวเอาละเดี๋ยวจะทำอะไรก็ขุดตรงนั้นไปแล้วกันนะ จริงๆมันมีหลายทางที่พอเข้าไปได้นะอย่างเงี้ยอย่างตรงหน้าต่างเนี่ย <laughs> มันเข้าได้นะแต่ไม่รู้ทำซิมไม่ให้เข้าได้นะครับผมน้ำก็โดดได้นะ ทางออกทางหนีทางไล่ก็มีเยอะแยะนะครับผม งงกันระบบจริงๆ <laughs> เอาละดูคุณพี่มณีต่อดีกว่าเป็นไงบ้างหลับเพลินเลยนะครับเนี่ยท้องทีนี่ไม่ก็หลับนานไม่ก็กินเยอะนะครับผม ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว นี่ก็หลับเพลินเกินแม่สาวน้อย ฉี่ลงมหาสมุทรเลยค่ะ
Huh? Bubrona?
เนี่ยโห <laughs> ฉี่ไปทีเป็นละอองเลยฮะ
Huh?
ไม่อยากเข้าครัวเลยจ้า เรียกโลมาดีกว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอโลมาเลย ไปหาโลมาสีฟ้าดีกว่านะครับผมโลมาก็จะเป็นคู่แท้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม
Kanaloa! Mamara!
น่ารักเหมือนกัน ถ้าเราปั๊มได้ก็คงทำแล้วหรอมั้ง
Ufagedna.
ให้ข้าวปลาสลับน้องหน่อยดีกว่าเอาเหยื่อไป
Ah. <laughs> Oh?
ลูบหัวน้อง สาดน้ำใส่โลมาอย่างมุ่งร้ายด้วยนะ
Mamara! Blankini.
เก่งมากเก่งมาก
Huh?
พูดคุยกับโลมา ขอท่าพิเศษ
Tasha Woa.
มีเต้นมีครับสิ่งของจูบกระโดด เอาเป็นเต้นแล้วกันอยากเห็นน้องเต้นนะ
Pamanchi. Flahi Omokai.
นะฮะอยากเห็นเกตเต้นจังเลยเต้นให้ดูหน่อยเซเอ๊ะ
Momokai. Floniki Bushwi.
ยังไงเต้นแล้วเต้นแล้วนี่เต้นเลยเนี่ยนี่แต่หากว่าที่เต้นเก่งมากเก่งมาก
Samoa Mamara!
เต้นได้เก่งมากแม่สาวน้อย
Mamara. Sosuli Flankini.
โลมาทำแบบหน้าตาสงสัยด้วยนะ ขอให้พ้นน้ำใส่หน่อยสิ
Scufiki Klanui.
น่ารักจริงๆเลย นี่มันก็ฉีดจริงนะเนี่ยเอาขึ้นไป เอาล่ะ
Skaloa Wamba.
ถ้าว่างอยู่แล้วก็ไปหาสิ่งของให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ
Nashini Kalinga.
ว่างเปล่า ได้เลยเดี๋ยวจะไปหามาให้นะ
Halala.
เอาวะหาอย่างนี้เลยนะ โอเครอน้องสักแป๊บนะครับผม
<laughs>
มาแล้วให้อะไรเลยไหนดูสิ
Mamara. <laughs>
เด็กดีเด็กดี
Flankini.
น่ารักที่สุดเลย ไม่ได้ได้อะไรจากน้องลมมาตัวนั้นด้วยเอาน้อง <laughs> น้องนิ่งไปแล้ว น้องนิ่งไปแล้วปลาจากช่องเก็บของ what the fuck อ้าวหาย หายอย่างนี้เลยนะโลมาตูได้ปลาใหม่ครับ ได้ปลาทรงเครื่องกับอะไรอะปลาเทวดาสีนีออนอุ้ยปลาใหม่จาก ที่นี่นะครับผมปลาทะเล ฉันอยากไปคลอดลูกแล้วอะเมื่อไหร่จะได้คลอดลูกสักทีนะ อยากคลอดแล้วนะต้องรอไปสักพักครับผมว่าจะคลอดอยู่ นะก็ปล่อยชีว่ายน้ำเล่นไปก่อนแล้วกันนะ เวลาผ่านไปฮะ เออใช่ วันนี้มี จะไปเรียนนี่หว่าใช่เดี๋ยวผมว่าจะให้คุณน้องสาวเราไป ยกเลิกการเรียนเลยนะผมจะเรียนจบแล้วนะฮะให้น้องเรียนจบได้แล้วนะฮะ เรียนมาเยอะแล้วไปเดี๋ยวค่อยมาดูพี่มณีต่อแล้วกันนะครับผมว่าจะคลอดเมื่อไหร่นะแต่ตอนนี้พาคุณน้องเข้าไปยกเลิกการเรียนก่อนอยากเรียนจบแล้วมันนานแล้วเมื่อไหร่จะออกนะครับผมได้ออกแล้วนะ ไม่ต้องถึง8 ปีนะครับผม นี่แค่4 ปีก็ออกได้เลยครับ เกิน4 ปีด้วยนะ ไปละค่ะไปหาอาจารย์ใหญ่กันนะ อาจารย์ใหญ่คะ ว่ายังไง ได้ยินได้ไงวะเนี่ย
Turb.
ขอจบการศึกษาก่อนกำหนด ไป พร้อมแล้วค่ะแล้วใส่ชุดบ้าอะไรมาคะเนี่ย <laughs> ชุดว่ายน้ำเหรอเอ๊ะไม่ให้เกียรติสถานที่เลยนะครับเนี่ย ไปค่ะ อาจารย์คะหนูขออนุญาตจบก่อนกำหนดได้ไหมคะได้สิเธอเรียนเก่งนี่นะไม่มีปัญหา
Nashoiba.
ใช่ จบการศึกษาก่อนกำหนดคุณแน่ใจหรือไม่การจบการศึกษาก่อนกำหนดแปลว่าป๊อปปี้จะไม่ได้เป็นนักเรียนอีกต่อไปเธอจะได้เริ่มทำงานก่อนคนอื่นแต่ก็จะไม่ได้เข้าพิธีสำเร็จการศึกษานะอ้าวโอ้โหมีเตือนไว้ด้วยนี่หว่า แล้วฉันต้องทำไงอ่ะ ฉันอยากจะเข้าพิธีด้วยอ่ะไม่ได้ นานี้นานี้ ก็ได้ก็ได้ เอาล่ะปล่อยน้องเรียนไปก่อนแล้วกันนะ วันนี้จะมีช่วงเตรียมสอบหลังเลิกเรียนนักเรียนทุกคนสามารถร่วมได้นะหลังเลิกเรียนนะหาเพื่อนคุยนี่เลยคุยกับผัวดีกว่า ผัว
Nibor.
จ๋าคิดถึงจังเลย
Boya.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเนี่ยเอาล่ะได้เวลาจีบผัวผัวจ๋า ว่ายังไงครับเขาก็คิดถึงตัวเองนะ เว้ยวันนี้สิวตัวเองขึ้นนะ ไปล้างหน้าบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยหน้ามันแผลบเชียว
Zimze.
เดี๋ยวเขาว่าจะไปล้างหน้าอยู่แหละแล้วเธอใส่ชุดอะไรมาครับเนี่ย ชุดว่ายน้ำน่ะ ชุดสวยมากสวยมากเลยครับเพราะว่ามาเที่ยวได้ที่บ้านฉันได้นะมาว่ายน้ำเล่นกันโอเคเปล่า ได้ครับด้วยความยินดีเอาวันเป็นวันไหนดีฮะ
Jownimba.
เป็นวันนี้ตอนเย็นน่าจะดีเลยนะเอาเปล่า
Wangle Fruit Dupes.
วันนี้เย็นเหรอครับกี่โมงดีฮะสักประมาณ6
Bamboo.
โมงแล้วกันเพราะว่า5:30ฉันยังอยู่ที่ชมรมน่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรอแล้วกันนะที่รักโอเคค่ะ
Shilo Panive Bima. Binfahab?
รักนะตัวเอง เขาก็รักตัวเองเหมือนกันครับเอาตัวเองไปไหนอ่ะเขาหิวข้าวก่อนอ่ะเขากินข้าวก่อนนะ
Uh-huh.
มาแล้วปล่อยผัวเขาไปกินข้าวก่อนแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอะไรก็ว่ากันไปครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย คุณไม่ให้เกียรติสถานที่เลยนะป๊อปปี้ ถูอย่างเมามัน เจาะระบบเสียงตามสายอ้าย นี่ไงคำสั่งนี้ตั้งแต่ภาคไอ มัธยม ว่าจะลองทำก็ไม่ได้ไม่ขึ้นคำสั่งสักที ต้องระดับ5สินะถึงจะได้งั้นต้องลองหน่อยสิอุ๊ยพาลงเดินมาจะโดนไหมเนี่ย ไม่รู้ละนี่ไงใช้รีโมทกดเอ้าเป็นไรเนี่ยทานหมดหรือไง นี่นะนี่เนี่ย เสร็จฉัน <laughs> โดนแกล้งแล้วหัวแตงจริง ฮ่าฮ่าเรียบร้อยน้องล่าเริงสุดๆเลยครับผม ได้แกจากที่โรงเรียน
Robo.
สดชื่นสดชื่น เอาละเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะแม่สาวน้อย เป็นเสื้อผ้า เป็นชุดไปศึกษา โอเคชุดนี้ก็ได้สีม่วงพี่ชอบ แล้วก็หาแอปเปิลกินสักผลหนึ่งแล้วกันแล้วก็ ตกแต่งล็อกเกอร์ไหมน่าจะไม่ต้องงั้นก็ฉีดสเปรย์ก็พอละ เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายคิดว่าน่าจะไปเป็นปฐมนิเทศแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด นะฮะ ฉีดสักเล็กน้อยค่ะ วันนี้จะมีช่วงเตรียมสอบหลังเลิกเรียนนะเข้าใจแล้วนะ อร่อยจัง เอ้าไม่ใช่วันนี้เหรอ อ๋อมันวันนู่นเลย นะฮะอีก2 สัปดาห์ โอ้โหนึกว่าวันนี้ลืมไปเลยนึกว่าวันนี้ว่าปฐมนิเทศสี่ตอนบ่าย จำผิดวันใช่นะ เอ๊ะนะงั้นก็เรียน เอาล่ะนักศึกษากลับบ้านได้ค่ะใครจะอยู่ทำกิจกรรมชมรมก่อนก็ตามสบายนะเด็กๆค่ะนั้นหนูไปก่อนละกันค่ะบ๊ายบาย กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวไปชมรมต่อนะฮะ ประมาณสายบ่าย 3:30ใช่ไหม มันก็4 โมงอ่ะจำไม่ได้ละ <laughs> ไปเดี๋ยวเรากลับไปหาพี่มณีต่อแล้วกันนะผมเธอน่าจะได้เวลาใกล้คลอดแล้วล่ะฮะกลับไปหาพี่มณีกัน ยังไงครับพี่มณี พร้อมเบ่งยังไงคะ มันบวมมากเลยนะ โอ้ย กินน้ำสักหน่อยแล้วกัน น้ำเพิ่มความเป็นสุขภาพดีน้ำสมุนไพรจากตาหมอเฉิง
Oh, yes.
อร่อยจัง โทรหาผัวดีกว่าผัวจ้าผัวจ๋า
Gibney. Ah, Turp.
โทรหาผัวมาเที่ยวเล่นที่นี่ครับผม มาครับ <coughs> ฉี่ก่อนนะ ฮัลโหลผัวว่ามาคะลูก
Ami Fidaway. Ah.
อ๋อผมว่างอยู่ครับกำลังจะไปหานะ
Bepete Pelka. Kumiao Boucharp Sposhim.
โอเคค่ะอุ๊ย ตายแล้ว วันนี้ตอนเย็นฉันมีงานนี่นะ จะไปทำงานดีไหมนะ อ๋อฉันก็ไม่อยากขาดด้วยสิอ๋อหน้านี้นะ ผัวมาแล้วค่ะ เชิญค่ะคุณผัว นบัตนาวส์แล้วก็เพิ่มเข้า กิจกรรมเพิ่มเข้ากลุ่ม มาว่ายน้ำเล่นกันดีกว่านะที่รัก นานๆทีเนาะปาค่ะ โอเคครับ อู้ตัวเอง ลูกเราท้องโตขนาดนี้เหรอเนี่ย
Floima Sharnu?
<laughs> ไม่ใช่ลูกค่ะ ฉัน
Oh, yoyim.
ไม่ใช่ลูก ลูกอยู่ข้างในค่ะ อ๋อ ผมพูดผิดโทษทีครับ มา เราจะไปว่ายน้ำเล่นใช่ไหมฮะ ไปครับ นี่ชุดผมเต็มพร้อมมาเรียบร้อย มาค่ะ เรามาว่ายน้ำแบบโรแมนติกกันบ้างดีกว่านะที่รัก อู้ วันนี้เกรดดูสวยมากเลยครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเกรดมาใหม่เหรอ ใช่แล้วจ้า ตามมาค่ะที่รัก ตามอยู่ครับ ตามอยู่ครับ
Oh, Grasha.
มาแล้วครับ มาค่ะ ตามมาค่ะ โอ้ตุ้ยรักอย่างหนีผมสิครับ เสียงเพลง เสียงเรียกแห่งไซเรนเนี่ยนะ โอ้ งานของฉันก็อยากทำ โอ้ แล้วดูชุดจะไปทำงาน What the fuck เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปทำงาน ขอคุยกับผัวก่อนค่ะ ขอคุยกับผัวก่อน ขอเวลาสักครู่ ขอคุยกับผัวแป๊บ ผัวจะผัวจ๋ามาจบพิษแห่งรักของนางเงือกกันดีกว่าค่ะ โอเคครับ ต้องทำไงหรอ
Chimcha.
ก็จูบปกตินะคะนิวี่ ผัวเมียจูบกัน โรแมนติกเป็นอย่างมาก อย่างกับในละครดิสนีย์จริงๆอะเนี่ย มาครับ จับแล้ว โอ้โรแมนติกเกิน <laughs> ท้องไปจูบไป แล้วดูชุด <laughs> อะไรจะ perfect อย่างนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อย่างนี้เดี๋ยวค่อยเป็นแบบจูบพิษหน่อย ไม่ใช่แบบบนบก มันจูบแบบจูบแค่ข้างๆแก้มอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ โอเค งั้นแค่นี้แหละที่รัก เดี๋ยวเขามานะ เขาไปทำงานก่อน โอเคครับ พอจะไปทำงานเปลี่ยนสีเสื้อด้วย โอเคนะ <laughs> What the fuck ชุดบ้าอะไรวะเนี่ย อู้ไปค่ะ เปลี่ยนแปลงขาของฉัน อ้าวกลายจากสีเหลืองเป็นสีฟ้าอะไรวะเนี่ย ฉันงงนะเนี่ย คนเล่นยังงงกว่าเลย เอ้า น้องกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ เชิญตามสบายนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน ฝากดูแลแขกของพี่หน่อยแล้วกันนะคะ ได้ค่ะ
<laughs>
ฉันจะเรียกผัวมาดีกว่า ผัวจ้าหัวใจอยู่ไหนวะ ชวนผัวมาเล่นว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าค่ะ
Bobani Kaliba.
เดี๋ยวเก็บผลไม้ก่อน นี่สับปะรด ไปเก็บไปกินสักหน่อยดีกว่า เอ้ยจำไม่ผิดคุณพี่เขาทำน้ำมาให้กินนี่หว่า ไปดื่มมันสักหน่อยดีกว่า ทำไมเราดื่มไม่ได้วะ มันมีแต่ทำให้มันว่างอย่างเดียวอะ หรือว่าต้องเป็นคนในพื้นที่เหรอที่ถึงจะกินได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ากินมะพร้าวก่อนแล้วกัน หิวมะพร้าวมากๆเลย สับปะรดสักหน่อยแล้วกัน น่ากินทุกอันนะครับ อร่อย <coughs> จ้ามาหนึ่งทีครับผมอ่ะผัวมาแล้วนี่หว่า เชิญครับ เรียกมาหาก่อน
Buncha!
บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ
Plus!
ไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่านะ ครับผมมาแล้วฮะ ชวนอยู่ค้างคืนด้วยดีกว่านะครับผม อุตส่าห์มาทั้งทีแล้ว ทีรักถ้าเขาจะแปลงร่างจะโกรธเขาไหมคะ
Hopefully Nardu.
ไม่เป็นไรครับ
Sakuni Lazar.
ผมเห็นจนเบื่อแล้วครับ
Stoon.
เอ้ย คุณแขก คุณดอน
Uba.
ควรจะจีบกันอย่ายุ่งตรงนี้ได้ไหม อย่าว่ากาดซะเลยนี่ อย่าให้ต้องดุร้ายใส่นะ บอกแล้วว่าต้องกลัวจนได้แหละคุณแขก เอาล่ะ ถูแล้วก็ต้องขู่ซ้ำฮะ ไปงั้นล่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลย เอาตังค์มา อย่าทำร้ายผมเลยนะครับ อะไรเส้นตากำลังมาเยือน ซ่อนอยู่ในตู้หรือว่าขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือสิ
Oh, Barrick.
ขอโทษนะคะที่ต้องดุร้ายใส่เอาแขกวิ่งหนีเลย ดูแลแขกยังไงให้หนีเนี่ย โทษทีนะ พาที่รัก ได้เวลาไปเมามันกันแล้วนะฮะ ได้เวลาของเราทั้งสองคน ไปว่ายน้ำเล่นกันอ๋อผมว่ารีบว่ายดีกว่านะครับผม มันจะดึกมากแล้วนะฮะ นี่ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับเนี่ย นั่นน่ะสิค่ะ งั้นรอสักแป๊บนะ เขาขอ อุ๊ย อ๋อ เข้าสู่กระบวนการการคลอดแล้วมิชยาของฉัน เขากลับมาแล้ว คุณพี่ไหวไหมคะ
Yow.
คลอดเลยดีกว่าไหมครับ
Oh.
คุณพี่
Huh.
ฉันต้องการเปย์น่ะ ไปค่ะ เข้าร่วม เอาผัวมาด้วยกัน ดอน ว่าจะชวนผัวไปเล่นเล่นน้ำซะหน่อย ไม่ทันแล้ว งั้นไปคลอดก่อนแล้วกันนะ ข้าวก็หิว ไปก่อนแล้วนางเงือกต้องไปคลอดลูกแล้วค่ะ จะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงกันนะ น่าสนใจ ผมอยากเห็น mermaid เด็กครับผม มันจะเป็นอย่างนั้นไหม <laughs> โอเค ผมไปเช็คอินก่อน อ้าวหมอปัง ยังทำงานอยู่ที่นี่กันเหรอครับเนี่ย โอ้โหไปเช็คอินก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งตกใจอะไรเยอะ แล้วคือดูชุด <laughs> มาทั้งชุดอย่างนี้เลยนะครับผม มาเช็คอินนะครับ
Ah.
ชื่ออะไรครับผม
Arby, Hispa.
มณีมิชยาค่ะมณีมิชยานะครับ เดี๋ยวโทรหาเคสก่อนว่าเขาว่างหรือเปล่าคุณหมอ โอเคเขาว่างอยู่ครับ เดี๋ยวเขาจะมาด่วนน้ำบัตรเดี๋ยวนี้แหละครับผม เร็วๆหน่อยนะคะ ฉันไม่ไหวแล้ว น้ำจะแตกแล้วค่ะ
Ah.
สักครู่นะครับ คุณลูกค้า
Oh, Nibana.
ไอ้คุณไข้
Oh.
ไม่ไหวแล้วค่ะ
Oh.
ลูกมาเตะท้องฉันแล้วค่ะ สักครู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับคอมันเออเหรอหน่อยนะฮะผมบอกแล้วใช่ไหมฮะว่าให้ซื้อคอมใหม่นะเอาคอมแบบแรงๆเลยนี่ คอมที่ทำงานมันช้ามันไล่ข้อมูลไม่ไหวแล้วนะเนี่ย โอเค ผมจะอินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่นะครับผม ทางขารอไปก่อนนะครับ ไปค่ะเอาแล้วก็เชิญนะครับผม คุณหมอเขาว่างแล้วครับ เขาข้างหลังออกขวานะครับผม ห้องไหนคะ ซ้ายขวา ห้องตรงข้างหน้าไปเลยครับผม โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ แล้วเขาจะแก้บั๊กไอ้เรื่องนี้มั้งทำข้อเสร็จแล้วหมอทำท่าทีโพสอ่ะ <laughs> เป็นทุกครั้งเลยเอ้าคนนั้นไม่ใช่ คนทำคลอดเหรอ เป็นคนนี้แทนสินะ
Huh?
อ่ะคนไหนก็ได้มาเถอะ
Shaka.
คนไข้ จะไม่เจ็บมากเท่าไหร่นะจะเจ็บตอนเบ่งหน่อยแล้วกันนะคะทนหน่อยแล้วกันนะคะ
Huh.
ค่ะ จะพยายามค่ะ
Oh.
มาแล้วครับนี่ยิงกาวใส่ค่ะ โอ้โหยิงซะ อ๋อ นั่นมันหัวใจฉันค่ะไม่ใช่เด็กโอ้โทษทีค่ะหมอโอ้ลงแรงไปหน่อยค่ะ หมอหยิบผิด เอาเด็กออกค่ะไม่ใช่หยิบหัวใจผ่าตัดฉัน
Now.
โอ้ ตายคนไข้ตายอายกันพอดีเฮ้ย โอ้มันจะไหวไหมคะเนี่ย ดูมันยิงใส่สิคะ เละไปหมดแล้วค่ะเนี่ยมายองเปส อ๋อ คุณหมอคะนั่นมันปอดฉันค่ะโอ้ขอโทษค่ะหมอทำผิด ไหวไหมเนี่ยหมอ มาแล้วยินดีด้วยคุณได้ลูกสาวโอ้โหลูกสาวก็ได้อยากได้ลูกชายบ้างอ่ะไม่เป็นไรมันนี้ได้กำเนิดลูกเพศหญิงแล้วนะครับผมชื่อก็จะเป็นใครดี โอเคผมคิดชื่อออกแล้วครับผมงั้นน้องชื่อเอาเป็นว่าเป็นชื่อน้องเมใจแล้วกันนะครับผมอย่างน้อยก็มอมานะครับผม เมใจ เมใจมิชยาละกันนะครับผม ว้าค่ะคุณได้เด็กไปที่เรียบร้อยแล้วน่ารักมากเหมือนคุณเลยค่ะ อยากดูลูกจังเลยค่ะ อุ้มได้เลยค่ะไหวไหมคะ ไหวอยู่ค่ะแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย คลอดแล้วก็ยังพออุ้มลูกได้ เป็นไงลูกสาวของแม่น่ารักจริงๆเลยโอ้มาก็ร้องเลยเนี่ยเก่งจริงๆลูกแม่ปะ เฮ้ยหมอเขาวนี้ไม่ทำท่าทีโพสแล้วว่ะสงสัยเขาแก้บั๊กแล้ว <laughs> ก็ดีแล้วแหละ <laughs> เอาละพาเด็กกลับบ้านครับผมส่วนเราก็กลับบ้านสิครับรออะไร มาแล้วค่ะลูกของแม่ โอ้ อยู่ไหนนะเอาอยู่นี่น่ารักจริงเชียวเดี๋ยวขยับน้องก่อน ถ้าเป็นเปอย่างนี้ก็จะเป็นแค่ลูกคนธรรมดานะผม แล้วถ้าเป็นเปแบบนี่แบบ เปแบบนางเงือกก็จะเป็นลักษณะยังไงฮะโอเค เหมือนว่าจะไม่มีเตียงของเตียงเปสลับของ mermaid นะผม มันก็ต้องรอลุ้นตอนน้องจะโตสินะถ้างั้น น้องเมใจ โตเลยดีไหมคะลูก เดี๋ยวแม่ว่าจะให้ลูกโตเลยดีกว่านะคะเนี่ย เดี๋ยวป้อนนมลูกก่อนป้อนนมจากเต้าค่ะ ลูกใครกันนะร้องไห้ไปป้อนนมแป๊บนะคะ โอ้มาแล้วมาแล้วค่ะพาลูกไปว่ายน้ำเล่นได้ป่าวะอยากพาลูกไปว่ายน้ำเล่น อ่ะกินนมก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่พาไปว่ายน้ำเล่นนะลูกนะแม่ฮะแต่หนูอ่ะยังว่ายน้ำไม่ได้นะฮะหนูเพิ่งคลอดนะแม่นะหนูมันยังไม่กี่ขวบเลย โอ้ยก็แม่อยากพาลูกไปว่ายน้ำเล่นก่อนนะคะไม่ได้นะแม่แม่อย่าทำอย่างนั้นนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้เลยนะอ๋อแม่หนูขอร้องละฮะทั้งนั้นแล้วก็เปลี่ยนช่วงไหวเลยแล้วกันไม่ต้องอวดอะไรกันทั้งนั้นแล้วไปแล้วครับโตได้แล้วอีหนู
Carzini.
โอ้ลูกแม่โตไวจังเลย หนูรู้นะว่าจะทำอะไรหนูน่ะ <laughs> เอาไปคนอะไรดีนะเป็นคนขี้เล่นดีกว่า เล่นขี้ โอ้ยดูผมสิ เหมือนคุณแม่ตอนเด็กๆเลย ผมแก่นะคะ
Oh.
อุ้มมา
Yippee.
มาหาแม่หน่อยสิ
Home
เดินได้ไหมคะลูกเดินได้อยู่ค่ะแม่ เก่งมาก โอ้โห ลูกของฉัน ไวมากค่ะ เอาล่ะอุ้มค่ะอุ้ม เดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นน้ำนะแม่หนูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าอย่าพาหนูออกไปได้เล่นในน้ำนะแม่ทำไมหนูเนี่ยได้แต่ทำฆาตกรรมผมเหรอ อ่ะอุ้มเด็กจะอุ้ม ไม่อุ้มอ่ะอุ้มสิ มันไม่อุ้มวะ เอาไปออกไปดิอาจจะบั๊กก็ได้ อ่ะอุ้มค่ะอุ้มค่ะ นายแม่อุ้มซะดีๆค่ะ
Bankila.
แม่อย่าทำผมอย่างนั้น แม่จ๋าแม่จ๋า พาลงไม่ได้แล้วเถอะ
Sumshay.
ลงไปเลย
Flame.
จะไม่กลัวเอ้ย เอ้ย ลงไปจริงดิ ลงไปจริงดิ นึกว่าจะไม่ได้นะ อ่ะ ลงได้ไหม อ๋อได้แค่ตรงนี้แบบเตื้นๆนึกว่าจะนี่ไปแล้ว
Rufaza. With New Beam.
ไปเลยไหมลูกไปเลยไหมคะ
Shorb. Shrufaza.
แม่หนูเปียกแล้วไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เอาแม่อย่าทำหนูอย่างนี้แม่เอาก็ได้แม่ขอโทษแม่แค่ลองใจเฉยกับลูกอ๋อก็ดีแล้วค่ะแม่
With.
แม่อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะแม่ แม่แค่หยอกๆนะโอ้แม่หยอกเมื่อกี้แม่เหมือนจะทำจริงแล้วนะแม่ โทษทีลูกโทษทีนะ อ่า ล่ะ ไม่ก่อนแล้วลูกนะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินโอเคไหมคะโอเคค่ะ
Strasa.
โอเคทุกคนใครอยากจะกินกับข้าวของฉันบ้างเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนะรอแป๊บนึงนะทุกคน
Eh? Uh-uh.
เฮ้ยเด็กน่ารักจริงๆเลยโอเคผมคิดว่าน่าจะได้เวลาหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย เอาละมานี่
Ruhana Dom.